โอ้ย คุณกิกกี้ดูข่าวนี้สิคะพริตตี้ให้หมอเถื่อนค่ะฉีดฟิลเลอร์เสริมสะโพกให้เสียชีวิตเลยอะค่ะ ว่าแต่ไอ้ฟิลเลอร์นี่มันคืออะไรอะคะ
เดี๋ยวกิกกี้ search หาข้อมูลใน www.oryor.com ให้ฟังนะ เอ๊ะ แต่ที่เคยได้ยินมาเนี่ย เขาบอกว่าฉีดพวกนี้เนี่ย เพื่อลดริ้วรอยบนใบหน้า ลดรอยเหี่ยวย่นบริเวณหว่างคิ้ว หน้าผาก ใต้ตา ร่องแก้มอะไรแบบเนี้ยนี่ไง อย.เขาบอกว่าการเสริมความงามด้วยการฉีดฟิลเลอร์นั้นควรฉีดด้วยแพทย์ผู้ชำนาญการเท่านั้น เพราะเมื่อฉีดเข้าไปแล้วอาจจะมีผลข้างเคียงเช่น ปวดศีรษะหรือมีอาการคล้ายเป็นหวัด แต่ว่าถ้าฉีดโดยหมอเถื่อน ที่เขาเรียกว่าหมอกระเป๋า อาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ อักเสบ ติดเชื้อ ช็อก จนถึงขั้นเสียชีวิตได้
โอ้ยน่ากลัวมากเลยอะค่ะ ว่าแต่คุณกีกี้เคยลองทำอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
อุ๊ย ไม่เคยหรอก ต่อให้กิกกี้อยากสวยแค่ไหนนะ แต่ถ้าเสี่ยงขนาดนี้กิกกี้ก็ไม่เอาด้วยหรอก คนเราอะสวยอย่างเดียวไม่ได้นะพี่แจ๋ว มันต้องฉลาดด้วย